สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพึ่งอีกเช่นเคยเนาะกับวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ครูพึ่งจะนำความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆกันนะคะ ก็คือความรู้เกี่ยวกับคำและสำนวนโดยเฉพาะเด็กๆชั้นม.4 นะคะ หรือว่าเด็กๆม.อื่นเลยก็ได้นะคะ ที่กำลัง เรียนเรื่องนี้อยู่อาจจะยังงงๆเนาะหรือแบบเอ๊ะฉันเข้าใจถูกหรือยังนะคะก็เดี๋ยววันนี้เรามาลองเรียนกับครูพึ่งดูนะคะ แล้วดูซิว่า เราเนี่ยเข้าใจถูกหรือยังนะคะคำและสำนวนคืออะไร ก่อนอื่นเลยเรามาดูในเรื่องของคำก่อน คำคืออะไร คำเนี่ยเขาบอกว่าเป็นส่วนประกอบของพยางค์ที่นำมารวมกันแล้วก็เกิดความหมาย หมายความว่าอะไร ส่วนประกอบของพยางค์ที่นำมารวมกันแล้วเกิดความหมาย หมายความว่าหนึ่งคำเนี่ย จะมีหนึ่งพยางค์เท่านั้นไหม ไม่จำเป็น หนึ่งคำจะมีกี่พยางค์ก็ได้ แต่ว่าหนึ่งคำจะต้องมีความหมาย แบบนี้ไม่งงเนาะ ทีนี้เรามาดูทีนี้ภาษาไทยเนี่ยเขาบอกว่าคำในภาษาไทยเนี่ยเราจะแบ่งตามความหมายออกได้ ก็คือ คำที่มันมีความหมายเหมือนกันนะคำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน แล้วก็คำที่มีความหมายกว้างและแคบ สามชนิดใหญ่ๆนะ ความหมายเหมือน ความหมายใกล้เคียง ความหมายกว้างและแคบนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกัน คำที่มีความหมายเหมือนกันคืออะไร คุ้นๆไหม คุ้นๆหรือเปล่า คำที่มีความหมายเหมือนกันคือคำอะไร คำวัยอะไร วัยรุ่นหรือเปล่า ไม่ใช่ คำไวยพจน์นั่นเองนะคะ คำไวยพจน์หรือสมัยประถม สมัยเด็กๆที่ดั้งเดิมที่เราเรียนกันมาเนี่ย เขาจะเรียกว่าคำพ้องเนาะ พ้องอะไร มีหลายชนิดด้วย แต่อันนี้คือคำที่พ้องความหมาย พ้องเนี่ยแปลว่าเหมือน เพราะฉะนั้นคำพ้องความหมายก็หมายถึงคำที่มันทำไม คำที่มันมีความหมายเหมือนกัน ก็คือมีรูปต่างกันแต่ความหมายเหมือนกัน ก็คือเขียนต่างกันแต่ความหมายเหมือนกัน ความหมายเดียวกันนั่นแหละเด็กๆลองมาดูตัวอย่างสิ ลองดูตัวอย่างเผื่อว่าจะนึกออกอย่างเช่นคำที่มีความหมายว่าพระอาทิตย์คำที่มีความหมายว่าพระอาทิตย์ก็คือคำว่าอะไรบ้างเนี่ย อังสุมาลี ทินกร ใช่ไหมคะ รำไพ ระพี ทิวากร เนาะ สุริยะ สุริยาต่างๆนะคะ ภาสกร เนี่ย ในทั้งหมดเนี่ย 6-7 ชื่อเนี่ยอาจจะมีชื่อเด็กๆอยู่ด้วยก็ได้นะ ชื่อเรามีความหมายว่าพระอาทิตย์หรือเปล่านะ มีพระอาทิตย์แล้วต้องมีอะไร มีอะไร มีพระจันทร์ลองมาดูคำที่มีความหมายว่าพระจันทร์กันบ้างนะคะ ก็คือคำว่าอะไรเนี่ย คำแรกเลยอ่านว่าอะไรเนี่ย ไม่อ่านว่าแถงนะลูก อ่านว่าอะไรทะแหงถูกต้องนะคะ นิสากรเนาะ โสม เดือน บุหลัน สศิธรนะ มีใครชื่อสศิธรหรือเปล่า รัชนีกรนะ แล้วก็คำว่าแขนั่นเองนะคะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก ทีนี้เรามาดูคำที่ มีความหมาย ใกล้เคียงกันบ้าง เมื่อกี้เราดูในเรื่องของความหมายอะไรไปแล้ว ความหมายเหมือน ทีนี้เรามาดูคำที่มีความหมายใกล้เคียงกันบ้าง คำว่าใกล้เคียงในที่นี้ก็คือไม่ถึงกับเหมือนกันน่ะ คือแต่มันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมาก มันไม่เหมือนกัน 100% มันอาจจะ ใกล้ๆกันประมาณสัก 70% 80% คือความหมายคล้ายกัน แต่ว่าการสื่อความหมายเนี่ยจะต้องคำนึงถึงเรื่องของบริบทต่างๆเนาะ คือคำมันอาจจะกลับไปกลับมาหรือออกเสียงคล้ายกัน แต่ว่า ความหมายของมันก็อาจจะต่างกันเล็กน้อย เล็กน้อยถึงปานกลางเนาะ อย่างเช่นในตัวอย่างที่ครูเพิ่งยกมาให้เด็กๆดู เช่นคำว่ากริยากับกิริยา นี่การออกเสียงก็ต่างกันและ เขียนต่างกัน ออกเสียงต่างกันเล็กน้อยเนาะ แค่ย้ายสระอีเติมสระอีเพิ่มสระอีอย่างนี้เนาะ กริยา กริยาคำแรกคำข้างบนนี้ หมายถึงอะไรลูก หมายถึงคำที่แสดงอาการหรือว่าการกระทำนั่นเองเนาะ แต่คำว่ากิริยา อันนี้มีสระอีตรงกอไก่ด้วย คำว่ากิริยานี่ทำไม จะหมายถึงอาการที่เราแสดงออกมาท่าทางเนาะ หรือว่าท่าทีต่างๆ การกระทำต่างๆ แบบนี้เนาะ กิริยา อะไรอีก คำว่าอะไรนี่ แน่นหนากับหนาแน่นใช่ไหม ถ้าแน่นหนาเนี่ยจะมีความหมายว่ามั่นคงแข็งแรงเนาะ แน่นหนา เสาต้นนี้แน่นหนาจังเลยแต่ถ้าคำว่าหนาแน่นล่ะ จะไม่ได้มีความหมายว่ามั่นคงแข็งแรงแล้วนะ หนาแน่นเนี่ย ประชากรหนาแน่นเนี่ย ไม่ใช่ประชากรมั่นคงแข็งแรงนะลูก ประชากรหนาแน่น คำว่าหนาแน่นคือการทำไม คับข้างแออัด คือแบบเยอะมาก มันแออัดเบียดเสียดแน่นไปหมดเลยอะ มีอะไรอีก มีอะไรอีก ไหน ลองมาดูตัวอย่างถัดไป นี่เลย ตกแต่งกับตบแต่ง หลายๆคนยังคิดว่าคำนี้ ใช้สื่อความหมายเป็นความหมายเดียวกัน แค่อาจจะเรียกได้สองอย่างหรือเปล่า จริงๆมันความหมายเดียวกันนั่นแหละ แล้วแต่คนจะเรียก จริงๆไม่ใช่เนาะ คำว่าตกแต่งเนี่ยจะหมายถึงการประดับ หรือว่าทำให้มันสวยงาม เนาะ อย่างเช่นอะไร การตกแต่งบ้าน เราแต่งบ้านเนาะ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่เราซื้อมาแต่งบ้าน การแต่งห้องนอนเนาะ ตกแต่งห้องนอน หรือการตกแต่งห้องเรียนเองแบบนี้ก็ได้เนาะ ทำให้มันสวยงามนะ แต่ว่าคำว่าตกแต่งล่ะ คำว่าตกแต่งก็คือการจัดให้ลูกสาวมีเรือนตามประเพณีอ่ะแปลไทยเป็นไทยจัดให้ลูกสาวมีเรือนตามประเพณีเนี่ยพูดง่ายๆมันก็คือการอะไร การแต่งงานนั่นเองเนาะอะไรอีก พาณิชย์คำนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยเนี่ยแต่เขียนไม่เหมือนกันความหมายก็ไม่เหมือนกันอีกเนาะคำแรกเนี่ยทำไมไม่มียอยักษ์การันพาณิชย์ตัวแรกไม่มียอยักษ์การันนะคะแปลว่าผู้ที่มีอาชีพค้าขายหรือว่าผู้ที่ทำอาชีพค้าขายเนาะก็คือพ่อค้าแม่ค้าต่างๆแต่พาณิชย์ตัวที่สองเนี่ยพาณิชย์ที่มียอยักษ์การันเนี่ยคือการค้า อันแรกจะพูดถึงบุคคลพูดถึงอาชีพที่มีอาชีพค้าขายอันที่สองจะพูดถึงการกระทำแหละใช่ไหมในเชิงพาณิชย์การค้าขายต่างๆแบบนี้เนาะ อันนี้จะเป็นในเรื่องของความหมายใกล้เคียงกันมีอะไรอีกลองยกตัวอย่างให้ครูพึ่ง นึกช่วยกันนึกหน่อยเร็วลองยกตัวอย่างดูสิอะไรอีกนะที่มีความหมายใกล้เคียงกันน่ะ คำว่าอะไร คำว่าอะไรลูก หนูรู้จักคำนี้ไหมเข้มงวด เข้มงวดเข้มงวดเนี่ยมันจะไปคล้ายกับอะไร คล้ายกับเข้มแข็ง แต่เข้มงวดเนี่ยจะหมายถึงการดำเนินการอย่างจริงจังเนาะอาจจะใช้กับกฎหมายข้อบังคับหรือว่ามาตรการต่างๆเนาะยิ่งตอนนี้ใช่ไหมเด็กๆสถานการณ์โควิดนี่ทำไม กำลังน่ากลัวเลยเนาะใช่ไหมโรคระบาดเนี่ยใช่ไหมเขาก็อาจจะมีมาตรการที่เข้มงวดแบบนี้ก็คือการที่ดำเนินการอย่างจริงจังใช่ไหมล็อกดาวน์ต่างๆแต่คำว่าเข้มแข็งนี่ทำไม คำว่าเข้มแข็งเราจะนึกถึงอะไรลูก ถึงการกระทำของบุคคลใช่ไหมที่แบบว่าอาจจะใช้ลักษณะ character เนาะพละกำลังก็ได้หรือท่าทีก็ได้ที่เขาแบบเฮ้ยดูผู้ชายคนนี้ดูเป็นคนเข้มแข็งจังเลยอะดูแบบจริงจังเข้มแข็งแบบนี้เนาะอ่ะลองมาดูหัวข้อถัดไป อันนี้จะเป็นในเรื่องของคำที่มีความหมายกว้างและแคบหลายคนยังงงอยู่นะหัวข้อนี้คำที่มีความหมายกว้างและแคบคืออะไรอ่ะเขาบอกคำที่มีความหมายกว้างเนี่ยมันก็คือคำที่ทำไม ก็มีความหมายครอบคลุมสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะหรืออาจจะบอกให้ทราบถึงประเภทก็ได้ชนิดก็ได้กลุ่มก็ได้ แบบเนี้ย อันนี้คือความหมายกว้างๆนะแต่คำที่มีความหมายแคบชื่อก็บอกแล้วว่าความหมายแคบแปลว่าความหมายมันจะต้องแคบลงมานั่นก็คือคำที่มันมีความหมายเฉพาะ หรือการลดขอบเขตลง จำกัดขอบเขตลงระบุให้ทราบชัดเจนไปเลยอ่ะถ้ายังนึกไม่ออกเดี๋ยวมาดูตัวอย่าง ตัวอย่างของคำที่มีความหมายกว้างและแคบ เด็กๆเห็นรูปทางขวามือไหมลูกนะ รูปดอกไม้ดอกอะไรเนี่ย ดอกชบา ดอกชบานั่นเองนะคะ คำว่าดอกไม้เป็นคำที่มีความหมายกว้างหรือแคบ ดอกไม้ เราพูดถึงดอกไม้ ดอกไม้จะเป็นคำที่มีความหมายกว้าง เพราะดอกอะไรก็ไม่รู้ รู้แค่ว่าเป็นดอกไม้ แต่ถ้าเราพูดถึงว่าดอกดาวเรือง หรือว่าซื้อพวงมาลัย หรือซื้อ พวงมาลัยดาวเรือง ซื้อต้นจำปามาปลูกหน่อย เนี่ยดอกมะลิหอมมากเลย แม่เนี่ยอยากได้กล้วยไม้มาเลี้ยงที่บ้าน แบบเนี้ย การระบุชนิด ระบุสายพันธุ์ ให้ลึกลงไป มันเป็นการจำกัดขอบเขต ชี้ชัดไปเลยว่าต้องเป็นสิ่งนี้ชนิดนี้เท่านั้น อันเนี้ยคือคำที่มีความหมายแคบลูก นะ เรียกง่ายๆว่านึกถึง ก้อนเค้กสักก้อนหนึ่งก็ได้นะ นึกถึงก้อนเค้กสักหนึ่งก้อน เค้กก้อนนี้คือเค้กดอกไม้ เค้กก้อนนี้มี10ชิ้น แต่ละชิ้นเนี่ยก็จะเป็นจำปา เป็นมะลิ เป็นกล้วยไม้เนี่ย คือแบบเป็นแขนงแขนงแขนงออกมาของดอกไม้ แต่เค้กก้อนนี้คือเค้กดอกไม้ไง แต่ว่า10ชิ้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นดอกเดียว 10ชิ้นก็จะมีหลายชนิดหลายชนิดนะ แบบนี้พอมองภาพออกเนาะ อีกสักตัวอย่าง สัตว์ทะเล สัตว์ทะเลเนี่ย พูดกว้างๆเลย สัตว์ทะเลมีโอ้โห ไล่ไม่หมดเลยใช่ไหม มันเยอะมากเลย แต่ถ้าเราลงลึกลงแคบมาหน่อยเนาะ ฉลาม อ่ะ ระบุไปเลย ฉลาม อ่ะ วาฬ หรือว่าจะเป็นม้าน้ำก็ได้ อ่ะ หอยเม่นก็ได้แบบเนี้ย แต่ว่ามันก็อยู่ในประเภทของสัตว์ทะเลนั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อไป อ่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องคำและสำนวนใช่ไหม เราจบเรื่องคำไปแล้วนะ ศัพท์ชนิดใหญ่ๆ ทวนก่อนอะไรบ้าง คำที่มีความหมายมาเหมือนกัน คำที่มีความหมายใกล้เคียงกัน แล้วก็ คำที่มีความหมายกว้างและแคบ ทีนี้ เราจะมาดูในเรื่องของสำนวนกันบ้าง เด็กๆหลายคนบอกยาขมเลยสำนวนเนี่ย จริงๆเนี่ยสำนวนเนี่ยหมายถึงถ้อยคำที่มันทำไมลูก ถ้อยคำที่มันมีความหมายไม่ตรงตามตัวอักษร พูดง่ายๆคือ เป็นคำพูดที่ถ้าพูดออกมาเขียนออกมาแล้วเราจะต้องทำไม แปลอีกทีนึงอะเนาะเขาถึงเรียกว่ามันเป็นสำนวนไงเนาะมันมีความหมายไม่ตรงตามตัวอักษร มีลักษณะเป็นเรื่องของการเปรียบเทียบ หรือว่ามีความหมายแฝง เป็นชั้นเชิงทำให้เราแบบคิด หรือว่าอาจจะต้องตีความถึงจะเข้าใจได้นะ อันนี้จะกล่าวรวมไปถึง เรื่องของสุภาษิตแล้วก็คำพังเพยนะ เป็นแบบความหมายใหญ่ๆเลยนะ แต่ว่าสุภาษิตกับคำพังเพยเนี่ยเขาจะแยกย่อยเป็นความหมายที่แบบแคบเข้ามาอีกหน่อยนึงเนาะ ที่เราเคยเรียนไปในม.ต้นแล้ว ทีนี้วันนี้เราจะมาดูเรื่องของภาพรวมของสำนวนเลยเอาเป็นภาพรวมเลยเนาะอย่างที่ครูเพิ่งเคยบอกเด็กๆไปแล้วนะคะว่าจริงๆเนี่ยสุภาษิตกับคำพังเพยเนี่ยมันก็เป็นสำนวนชนิดนึงเหมือนกันที่มันแตกแขนงออกมาเพราะว่ามันมีลักษณะเฉพาะเจาะจงที่มันชัดเจนเนาะอย่างคำพังเพยมันก็จะทำไม คำพังเพยก็จะมีลักษณะเรื่องของการประชดประชันการใส่อารมณ์ต่างๆแบบนี้กระแนะกระแหนแบบนี้เสียดสีอันเนี้ยที่มันแบบสำนวนไหนที่มีอะไรพวกนี้ชัดเจนอ่ะเราก็จะเรียกว่าคำพังเพยแต่ถ้าสุภาษิตเนี่ย มันก็เป็นสำนวนเหมือนกันนั่นแหละแต่มันเป็นอะไรที่แบบสอนมากกว่า สอนให้ข้อคิดแบบเนี้ยสั่งสอนในเชิงสั่งสอนสอนดีๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรียกว่าสุภาษิตมากกว่าโดยรวมแล้วก็คือพูดง่ายๆสำนวนเนี่ยพวกเนี้ยเนาะความหมายมันก็จะประมาณนี้เนาะเราก็จะต้องเอามาแปลอีกทีนึงเนาะทีนี้เรามาดูกันว่า เราจะตีความหมายหรือว่าแปลความหมายของสำนวนได้ถูกต้องแม่นยำแค่ไหน เราจะต้องมารู้จักประเภทของสำนวนไทยกันคร่าวๆก่อนนะเด็กๆอ่ะลองดูซิประเภทของสำนวนไทยอ่ะในนี้เขาบอกว่ามี5ประเภทเด็กๆดูเลยอันที่1สำนวนที่ทำไม ใกล้ตัวเราที่สุดเลยสำนวนที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของมนุษย์ ดูซิว่ามนุษย์เราเวลาไปทำอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเกิดเป็นสำนวนขึ้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไง ประเภทที่2คืออะไร สำนวนที่เกี่ยวกับสัตว์เนาะสมัยก่อนนี่คนไทยเลี้ยงช้างม้าวัวควายนะถ้าเด็กๆสังเกตเนี่ยจะรู้เลยว่าทำไม สำนวนเกี่ยวกับสัตว์เยอะมากใช่ไหมลูกอ่ะต่อไปข้อ3ทำไมสำนวนที่เกี่ยวกับพืชอันนี้ก็เช่นกันเพราะว่าอะไร เพราะว่าประเทศไทยเป็นสมัยก่อนเนี่ยเป็นทำไมเลยสังคมเกษตรกรรมเลยทำไร่ทำนาทำสวนก็จะต้องมีวิถีชีวิตที่ผูกพันเกี่ยวกับพืชนะลูกยังไงซะสำนวนหนีไม่พ้นพืชแน่นอนต้องมีพืชมาเกี่ยวข้องแน่นอนเนาะอ่ะอันที่4เรามาดูสำนวนที่เกี่ยวกับสิ่งของเครื่องใช้อันนี้ก็ใช่เลยเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย เราจะแบบมีสิ่งของเครื่องใช้ที่เราเนี่ยทำขึ้นเองอาจจะเป็นอะไรบ้าง พวกถ้วยชามอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ลองมาดูกันสิว่าจะมีอะไรบ้างและก็ประเภทที่5ก็คือสำนวนที่ทำไมมีที่มาจากวรรณคดีนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีละประเภทเลยเนาะ อ่ะสำนวนที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของมนุษย์เด็กๆดูในภาพเห็นไหม เห็นไหมนี่มีอะไรเนี่ยมีคุณตาหรือคุณปู่เนาะใช่ไหมแล้วก็มีหลานๆแล้วก็มีสุนัขด้วยสำนวนนี้คืออะไร เดินตามอะไรลูก เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดนั่นเองนะคะ ผู้ใหญ่ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงอาชีพหรือสถานภาพของผู้ใหญ่บ้านนะคะ แต่หมายถึงคนที่โตกว่าอาวุโสกว่า มีประสบการณ์มากกว่านั่นเองเนาะ เขาก็เลยมีสำนวนเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด เอ้ามันหมายถึงอะไร มันหมายความว่าถ้าเราเดินตามคนที่โตกว่าเราไปอย่างเงี้ย แล้วมีหมาดุหมามันจะไม่กัดเราอย่างงี้ใช่ป่ะ ไม่ใช่ มันหมายถึงการที่เราทำไม ประพฤติตามอย่างผู้ใหญ่ มันจะย่อมที่จะปลอดภัย แบบนี้นั่นเองนะคะ อ่ะ อะไรอีก ลองมาดูซิ นี่ อันนี้ช่วยครูพึ่งหน่อย มีแค่รูป เดาซิเด็กๆ คิดว่าเป็นสำนวนอะไรเนี่ย มีเหมือนมีแบบ มีการเล่นดนตรีใช่ไหม เป่าปี่เป่าขลุ่ย มีแบบตีตะโพน แล้วก็มีแบบเหมือนคนรำ แล้วก็มาแบบกำลังด่าด่าด่าเนี่ย เอ้ยอะไรอ่ะ น่าจะเป็นสำนวนอะไรลูก สำนวนอะไร รำอะไร รำไม่ดี โทษปี่โทษกลองนั่นเองใช่ไหม ก็คือการที่เราทำไมลูก แปลว่าอะไร รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง ก็คือทำไม่ดีเองเนี่ย เราเป็นคนทำไม่ดีเอง ทำผิดเองเนี่ยแหละ แต่ก็ไปโทษผู้อื่น โทษคนอื่นนะ ไม่ยอมรับว่าตัวเองผิด แบบนี้เนาะ รำไม่ดีโทษปี่โทษกลอง อ่ะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูสำนวนเกี่ยวกับสัตว์บ้างลูกเด็กๆ สำนวนเกี่ยวกับสัตว์ อะไรอีก สำนวนเกี่ยวกับสัตว์เนี่ย เด็กๆเห็นรูปใช่ไหม เห็นช้างกำลังทำอะไรอยู่ ช้างกำลังแบบ กินอ้อยใช่ปะ มันมีอ้อยอยู่ที่ปากอะ อ้อยมันกำลังแบบ อยู่ มันอะไรเนี่ย ให้อ้อยกับช้างหรือว่ามีสำนวนนี้ปะ ไม่น่าจะใช่ สำนวนก็คืออ้อยเข้าปากช้างนั่นเอง ก็คือหมายถึงอะไร สิ่งที่ ตกอยู่ในมือนะ แล้วก็ย่อมไม่คืน นั่นเอง ประโยชน์ต่างๆที่มันตกเข้าไปในมือของคนอื่นแล้วเนี่ย เขาก็ย่อมที่จะไม่คืนนะ เหมือนกับครูพึ่งบอกว่า เด็กๆ พรุ่งนี้ครูพึ่ง ไม่สบายงดคาบสอนนะเนี่ย ครูพึ่งแบบปวดหัวตั้งแต่วันนี้ พรุ่งนี้ก็คิดว่าสอนไม่ไหวหรอก ครูพึ่งงดคาบไปให้เด็กๆฟรี ฟรี เด็กก็ดีใจมากเลยนะ ปรากฏว่าพรุ่งนี้ครูพึ่งหายดีแล้ว ครูพึ่งจะแบบมาบอกเด็กๆว่า เด็กๆมาครูพึ่งเปลี่ยนใจละ เด็กๆก็ทำไม ก็ไม่เข้ามาก็ได้ เพราะครูพึ่งบอกว่าทำไม ให้ไปแล้ว ให้ฟรีไปแล้ว ยกประโยชน์ให้ไปแล้ว เรื่องอะไรจะเข้ามาเรียนล่ะ หรือการแบบที่ทำไม คุณแม่อาจจะให้เงินเรามาเกิน ปกติเราจะได้วันละ100 แต่บังเอิญวันนี้คุณแม่แบบรีบๆเลย ก็เบลอๆไม่ได้ดูอ่ะ หยิบให้มา150 เราก็เงียบกริบไม่คืนนะ ประโยชน์ตกอยู่ที่เราแล้ว เรื่องอะไรเราจะไปคืน จะไปทักท้วงใช่ไหมลูกนะ แบบนี้ อะไรอีก นะ ลองดูซิ นี่อะไรเนี่ย มีนกนะ นกตัวเล็กๆด้วย แล้วทำไม นกมันอยู่กับอะไร มีเหมือนเป็นรังใช่ไหม นกน้อยทำรังแต่พอตัวก็คือ เราต้องทำไมรู้จักทำอะไรตาม ฐานะตามอัตภาพของตัวเองไม่ทำอะไรที่มันเกินตัว รู้จักพอดีเนาะฐานะเราเท่านี้ก็ใช้ของราคาประมาณนี้พออะไรอย่างเงี้ยไม่จะได้ไม่ต้องไปเป็นหนี้นั่นเองนะคะ ต่อไป สำนวนที่เกี่ยวกับพืชบ้างเด็กๆอะไรเนี่ยสำนวนเกี่ยวกับพืชอันนี้คืออะไร มะนาวไม่มีน้ำทุกคนดูมะนาวมะนาวไม่มีน้ำคืออะไร เคยได้ยินไหมแบบอุ้ยทำไมแบบคนนี้พูดจามะนาวไม่มีน้ำเลยอะมะนาวไม่มีน้ำมันก็ทำไม จริงๆมะนาวเนี่ยถ้าน้ำน้อยมันไม่ดีใช่ไหมลูกเพราะว่าเราเอามันมาเนี่ยเราไม่ได้กินมันทั้งผลเราจะเอาแค่น้ำมันมาใส่ให้มันได้รสเปรี้ยวเพราะฉะนั้นถ้ามะนาวไม่มีน้ำก็ถือว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกตามลักษณะที่มันควรจะเป็นก็คือการที่ คนเนี่ยพูดจาไม่มีหางเสียงพูดจาไม่ไพเราะอะลูกพูดแบบพูดจามะนาวไม่มีน้ำเลยพูดห้วนๆแบบเนี้ย อะไรอีกเนี่ย สำนวนเกี่ยวกับพืชทำนาอะไรทำนาบนหลังคน ทำนาบนหลังคนหมายถึงอะไร หมายถึงการที่หาประโยชน์จากผู้อื่นอีกทีหนึ่ง การที่แบบหาประโยชน์ผู้ใหญ่หาประโยชน์จากผู้น้อยหรือการที่เอาเปรียบคนอื่นไปหาประโยชน์จากคนอื่นอีกทีหนึ่งเขาเรียกทำนาบนหลังคน คนอื่นก็ยากลำบากไปเถอะแต่ฉันก็เอาเวลาที่แบบ กอบโกยเอาเวลาที่คนอื่นเขายากลำบากอยู่เนี่ยมาหาผลประโยชน์แบบนี้เขาเรียกการทำนาบนหลังคนนั่นเองเนาะ อะไรอีก เรามาดูสำนวนที่ทำไมเกี่ยวข้องกับสิ่งของเครื่องใช้บ้างนะอันนี้เลยเข็นครกขึ้นภูเขานั่นเองเข็นครกขึ้นภูเขาคืออะไรลูก เข็นครกขึ้นภูเขาคือทำไมการที่เราทำงานที่มันแบบทำไม โหโค้งมันหนักใช่ไหมแล้วเราเข็นขึ้นภูเขาอ่ะมันต้องชันมันเป็นเนินอ่ะมันต้องลำบากแน่เลย เพราะฉะนั้นสำนวนเข็นครกขึ้นภูเขาก็เลยหมายถึง การทำงานที่มันยากลำบากเกินวิสัยที่เราจะทำได้ แบบนี้ อะไรอีก อันนี้อะไรนี่เข็มคือการฝนทั่งให้เป็นเข็มการฝนทั่งให้เป็นเข็มทั่งนี่มันทำไม ใหญ่มากแต่เข็มนี่มันทำไมเล็กนิดเดียวเองแล้วฝนทั่งให้เป็นเข็มมันแปลว่าอะไร แปลว่าการที่เราทำของใหญ่ให้เป็นของเล็กเปล่าเด็กๆไม่ใช่นะคะแปลว่าการที่เราเพียรพยายามทำอะไรสักอย่างจนสุดความสามารถจนกว่าสำเร็จผล การที่เรามีความเพียรตั้งใจเนาะเพียรพยายามทำอะไรจนสำเร็จลุล่วงไปได้นั่นเองนะคะ อะไรอีก สุดท้าย สำนวนที่มีที่มาจากวรรณคดี เด็กๆเคยได้ยินหรือเปล่าเนาะ เนี่ยมาจากเรื่องรามเกียรติ์ถ้าใครเคยดูรามเกียรติ์หรือเคยอ่านจะต้องเคยรู้จักเคยเห็นสำนวนนี้แน่เลย ยักษ์ลักมาลิงทำไมลิงพาไป ยักษ์นี่หมายถึงอะไร ยักษ์หมายถึงอะไร ยักษ์ในเรื่องคือใครลูก ทศกัณฐ์ยักษ์ลักมาลิงพาไปแบบเนี้ย ลิงคืออะไร ลิงคือหนุมาน ยักษ์ลักมาลิงพาไปมันเป็นสำนวนที่มาจากเรื่องรามเกียรติ์ที่มีความหมายว่าแย่งกันไปกันมา ดึงกันไปกันมาราวกับเป็นของสาธารณะเลย อะไรอีก มีสำนวนอะไรอีก สำนวนว่ามารผจญ อันนี้เด็กๆไม่แน่ใจเนาะ อาจจะไม่ค่อยเคยเห็น อันนี้มันจะมาจากพระปฐมสมโพธิกถานั่นเองนะคะ เป็นเกี่ยวกับ วรรณคดีพระพุทธศาสนาเนาะ มารผจญ รูปเนี้ย ถ้าใครไปวัดบ่อยๆเนี่ย อาจจะสังเกตเห็นเนาะ ที่ในพระอุโบสถนะ จะมีสถาปัตยกรรมอันเนี้ย เขาคือมารผจญนั่นเอง ตอนก่อนที่ ทำไม พระพุทธเจ้าจะทำอะไร พระพุทธเจ้าจะแสดงอิทธิฤทธิ์แสดงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีมารมาผจญจนพระแม่ธรณีต้องมา บีบน้ำออกจากมวยผมนะ เคยเห็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมไหม แบบเนี้ย อันนี้คือมารผจญ มารจะมาผจญพระพุทธเจ้า คือการ กัดการอะไรลูก การขัดขวางมิให้ คนอื่นเนี่ยกระทำการเป็นผลสำเร็จ เพราะง่ายๆคือขัดขวางไม่ให้ทำสิ่งนั้นสำเร็จอะ เหมือนเวลาที่แบบเรารู้สึกว่าเรากำลังตั้งใจจะทำสิ่งเนี้ย แต่มันดันมีเหตุการณ์อะไรไม่รู้เนี่ยมาขัด เราก็จะชอบบอกว่าทำไม มีมารมาผจญจริงๆเลยเนี่ย ทำให้ฉันทำไม่สำเร็จแบบนี้นั่นเองเนาะ ทีนี้อ่ะ เรามาลองดูสรุปกันบ้าง ที่เรียนไปทั้งหมดวันนี้สรุปได้ความรู้ว่ายังไงบ้าง จากตัวอย่างที่ทำไมที่ครูพึ่งนำมาเสนอนำมา สอนเด็กๆก็คือแสดงให้เห็นว่าลักษณะของภาษาไทยเนี่ยทำไมลูก มีคำและสำนวนที่มันค่อนข้างหลากหลายมากเนาะ ขณะเดียวกันเวลาที่เราดูไปแต่ละประเภทหรือดูแต่ละหัวข้อเนี่ย เราจะ พบว่ามันทำไม มีดีเทลหรือว่ารายละเอียดที่ต่างกันเนาะ ทำให้ เด็กๆเนี่ยควรที่จะศึกษาความหมายเนี่ยให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วก็สังเกตการใช้คำสำนวนในบริบทต่างๆเนาะ เพื่อเวลาที่หนูเอามาใช้เนี่ยจะได้เอามาปรับใช้ในการสื่อสารให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็เหมาะสมด้วย อย่างเช่นในเรื่องความหมายของคำอะ พวกคำที่มีความหมายทำไมลูก ใกล้เคียงกันอย่างเงี้ย อันนี้ต้องเป็นลักษณะสำคัญเลย เวลาหนูเอามาใช้หนูจะต้องดูดีๆว่าหนูต้องการจะสื่อสารในบริบทไหนถ้าจะสื่อสารในบริบทนี้หนูต้องใช้คำว่าอะไร เนี่ย แบบนี้จะทำให้เราสื่อสารได้ ถูกต้องเหมาะสม แล้วก็ทำไมเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าเราแบบเฮ้ยไม่รู้ว่าคำนี้ความหมายว่ายังไงเลยหรืออาจจะคิดว่าเป็นความหมายเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้การสื่อสารของเราทำไมลูกไม่สัมฤทธิ์ผลหรือว่าเกิดความคลาดเคลื่อนไม่ได้ตรงตามจุดประสงค์หรือไม่ได้ตรงตามเป้าหมายนั่นเองนะคะเรื่องของสำนวนก็เหมือนกันถ้าเด็กๆไม่ทราบความหมายอ่ะก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยทำไมตีความหมายผิดไป เนาะไม่เข้าใจว่าคนที่พูดสำนวนนี้ต้องการสื่อสารว่าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นการที่ศึกษาสำนวนบ่อยๆนะคะความหมายของสำนวนก็มีประโยชน์นะทำให้เรารู้ว่าสำนวนนี้มีความหมายว่าแบบนี้แบบนี้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นทำไมวันนี้เรื่องคำและสำนวนก็เลยเป็นอีกหนึ่งหัวข้อที่เด็กๆจะต้องพยายามทบทวนแล้วก็ทำความเข้าใจให้ดียิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองนะคะเป็นไงเด็กๆไม่ยากนะคะไม่ยากเลยเนาะลูกพยายามฝึกฝนและทบทวนนะคะสำหรับวันนี้ก็ครูพึ่งขอฝากไว้เท่านี้นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะมารอดูว่าครูพึ่งจะมีหัวข้อไหนหรือว่า topic ไหนมานำเสนอให้เด็กๆฟังกันเนาะสำหรับรายวิชาภาษาไทยไม่ยากนะคะสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะสวัสดีและขอบคุณค่ะ